สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับการเรียนสัปดาห์ที่ 12 นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป .1/2 วันนี้เราจะเรียนบทที่ 13 นะคะ การลบจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 100 ครั้งที่ 3 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 13.3 การลบจำนวน 2 หลักกับจำนวน 1 หลักมีการกระจายนะคะ มีการกระจายคืออะไร โจทย์ให้มาว่านะคะ32ลบ7คุณครูเคยสอนแล้วใช่ไหมคะ เวลาเราลบกันนะคะ ตั้งแต่บวกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะบวกหรือจะลบนะคะ เวลาเราจะทำการลบกันเนี่ย เราจะลบที่หลักหน่วยก่อนฉะนั้นนะคะ32มีเลข2ตัว32มี3กับ2เลขอะไรคือหลักหน่วยคะนักเรียน เลข2ค่ะ ส่วนเลข7เป็นเลขตัวเดียวเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วนะคะ แล้วทุกครั้งที่คุณครูพานักเรียนลบก็คือเราจะเอาเลขข้างหลังก็คือเลข7ดีดไปหาเลขข้างหน้าใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูถามนักเรียนว่า7ดีดไปหา2ได้ไหม7แล้วก็8 9 10ใช่ไหมคะ ดีดไปหา2ไม่ได้ ดูนะว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงนะคะ นักเรียนลงมาดูแท่งชอล์กข้างล่างที่เป็นแท่งกลมๆข้างล่างนะคะ จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะมี1มัด2มัด3มัด ใน1มัดมีอยู่10ทีนี้พอเป็น3มัดก็เลยมีอยู่เท่าไหร่30นะคะ รวมกับที่อยู่ข้างนอกอีก2แท่งก็เป็น32ตามโจทย์เลยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะมีลูกศรย้ายมาฝั่งขวา ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยนะคะ จะมีจำนวนเท่ากันคือ32เพียงแต่ว่าที่เป็นมัดยังมัดอยู่เนี่ยยังมีอยู่2มัด เพราะอีก1มัดกระจายไปแล้ว อันนี้เลยเรียกว่าการกระจายนั่นเอง กระจายไปแล้วนะคะ นับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไหมคะ จากที่มัดอยู่ก็กระจายออกเป็น10รวมกับของเดิมที่มีอยู่2ก็เป็น11 12ทีนี้แหละค่ะ เราเอา12ลบ7ลองค่าทิ้งไป7อันก็ได้นะคะ1 2 3 4 5 6 7เราค่าทิ้งไป7แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเหลือเท่าไหร่นะ ก็ใส่ อันนี้คุณครูตีกรอบไว้นักเรียนเห็นไหมคะ ที่คุณครูตีกรอบไว้มีอยู่กี่มัด2มัดคือเท่าไหร่20กะที่เหลือล่ะคะ ที่เป็นแท่งๆ อีกเท่าไหร่คะนับ1 2 3 4 5อีก5 20กับอีก5เป็นเท่าไหร่25ค่ะ25นะคะ ดังนั้น32ลบ7เท่ากับเท่าไหร่คะ25นั่นเอง นักเรียนเขียนคำตอบเองลงไปได้เลยนะคะ25นะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นแบบแท่งนะคะแบบแท่งกับแบบ แท่งสี่เหลี่ยมกับเป็นแบบแท่งช็อคนี่ใช้วิธีการคิดเหมือนกันนะคะก็คือ60 ลบ 9นะคะนักเรียนจะเห็นว่าแท่งๆเนี่ย1แท่งเนี่ยจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่กี่อัน4อัน10อันใช่ไหมคะมีอยู่10อันฉะนั้นเนี่ยพอมันมีอยู่6แท่งก็จะมีอยู่เท่าไหร่60มีหลักหน่วยไหมไม่มีหลักหน่วยนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าเวลาลบนะเวลาลบเราต้องเอาหลักหน่วยก็คือ0ลบ9นะคะ9ดิไปหา0ได้ไหมไม่ได้เนี่ยแหละค่ะ เราต้องมากระจายนะคะ จะเห็นว่าฝั่งขวานะคะ แท่งมันจะเหลือ1 2 3 4 5มันจะเหลือ5แท่งเพราะแท่งที่6กระจายไปแล้วค่ะ แท่งที่6กระจายไปแล้วนะคะก็ มีทั้งหมดกี่เม็ดอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เม็ดนะคะ ทีนี้ก็มา10ลบ9ค่ะหักออกไป9ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาออกไป9แล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูส่วนที่เหลือว่ามันเหลือเท่าไหร่จะได้ใส่เป็นคำตอบของเรานะคะที่เป็นแท่งๆอยู่เมื่อสักครู่นับแล้วได้เท่าไหร่5แท่งก็คือ50ใช่ไหมคะแล้ว ที่เหลือเม็ดเดียวก็คือ1 50กับ1เป็นอะไร51นะคะ51ต่อมานะคะข้อที่ ด้านล่างนะคะ32ลบ732ลบ7อันนี้เนี่ยวิธีทำจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือไม่มีรูปภาพให้นะแต่วิธีทำมาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีรูปภาพให้แค่นั้นเองนักเรียนจะเห็นว่านะคะ32ด้านล่างเนี่ยเขาแยกเป็น20กับ12ใช่ไหมเขาแยกเป็น20กับ12นักเรียนรู้ไหมคะว่าตรงนี้ทำไมเขาถึงใส่เป็น12เพราะว่า2เนี่ยมันลบ7ไม่ได้เขาจะเรียกการกระจายอีกอย่างหนึ่งว่าการยืมนะคะการยืมก็คือ2เนี่ยมันลบ7ไม่ได้ใช่ไหม2ก็ต้องไปยืม3มาแต่นักเรียนอย่าลืมว่า3มันอยู่หลัก10ฉะนั้นแต่ละตัวเลขของเขานะคะก็จะมีค่าเป็น10 1 10 2 10 30นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อ3ไปยืม2ไปยืม3มานะคะ2ไปยืม3มา3ให้มา1ไม่ใช่ให้มา1หลักหน่วยแต่ให้มา1หลัก10ฉะนั้นมีค่าเป็น10ค่ะของเดิมตัวเองมี2ก็เป็นเท่าไหร่12เขาเลยเขียน12มาให้ นะคะนักเรียนจะได้ไม่งงว่า12มาจากไหนนะคะทีนี้เขาทำขั้นที่1มาให้แล้วนะคะว่าขั้นที่1เนี่ยเราเอา12ลบ7นะคะ ทีนี้ มัน กำนิ้วแล้วดีดไปหา12กำ7ดีดไปหา12ค่ะ7แล้ว8 9 10 11 12ได้เท่าไหร่คะ ได้5โอเค ต่อมานะคะขั้นที่2 20บวกเอา20ออกมาจากไหนก็นี่ไงคะที่มันเหลืออยู่ตัวหนึ่ง20อยู่นี่นะคะบวกกับอะไร ให้ไปเอาคำตอบของขั้นที่1ขั้นที่1คำตอบคือเท่าไหร่5ก็เอา5มาใส่ ทีนี้นักเรียนตอบครูได้หรือยังว่า20บวก5ได้เท่าไหร่คะ25ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้คำตอบมาว่า32ลบ7เท่ากับเท่าไหร่คะเอาคำตอบของขั้นที่2มาใส่25ใส่ลงมา ต่อมานะคะข้อที่2นะคะหน้า116นะคะ เขาบอกว่าหาผลลบโดยการนับถอยหลัง อันนี้เนี่ยเหมาะกับสำหรับคนที่แม่นตัวเลขนะคะตัวเลขแม่นๆนะคะดูวิธีทำว่าเขาให้ทำยังไงนะคะ ดูจากโจทย์ก็คือ44ลบ5เท่ากับสี่เหลี่ยมใช่ไหม44ก็คือเริ่มจาก44นักเรียนจะเห็นตัวลูกศรเนี่ยเขาเริ่มที่44เห็นไหมคะ แล้วนับลบ5ก็คือนับถอยหลัง ทีละ1 5ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่5แล้วเขาก็วงกลมสีแดงที่39ใช่ไหมคะถามว่า คำตอบไปอยู่ที่เท่าไหร่39โอเค ดังนั้น44ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน39ค่ะเอา39มาใส่นะคะ ต่อมา70ลบ3ก็อันดับแรกคือหาอะไรคะ ไปหา70ก่อนเลยค่ะเจอไหมคะ70 70แล้วนับถอยหลัง ทีละ1กี่ครั้งกี่ครั้ง3ครั้งค่ะนับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ได้3ครั้งแล้วไปอยู่ที่เลขอะไรคะ67ค่ะ67นะคะ ดังนั้น70ลบ3เท่ากับเท่าไหร่คะ67เอา67มาใส่เลย ข้อต่อมานะคะ92ลบ4ค่ะอันดับแรกนักเรียนต้องหาอะไรหา92นะคะเจอไหม92อยู่นี่นะคะ ลบ4ก็คือนับถอยหลังไป4ครั้งเราก็จะได้ครั้งที่1ที่91ครั้งที่2ที่90ครั้งที่3ที่89แล้วก็ครั้งที่4ที่88ฉะนั้นลูกศรไปหยุดที่88ค่ะ ดังนั้น92ลบ4เท่ากับเท่าไหร่คะ88นักเรียนเอา88มาใส่เลยนะคะ ข้อต่อมา61ลบ2นะคะนักเรียนเราต้องไปหาอะไรก่อน เราต้องไปหา61ก่อนค่ะ ลบ2ก็คือนับถอยหลังครั้งละ1ไป2ครั้งนะคะครั้งที่1หยุดที่เลข60ครั้งที่2อยู่ที่เลข59เอาครบ2ครั้งแล้วอยู่ที่เลขอะไรคะ59นะคะ ดังนั้น61ลบ2เท่ากับเท่าไหร่คะ59ค่ะ ข้อต่อมานะคะก็จะเป็นการแยก แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะคะส่วนย่อยส่วนรวมนะคะดูวิธีการ เขาทำอย่างไรนะคะ ข้อที่1นะคะ40ลบ8นะคะนักเรียนจะเห็นว่าเขาแยกส่วนย่อยส่วนย่อยเนี่ยนะคะมาเป็น30กลับมาเป็นสีนะคะกลับเป็น10นะคะ ทำไมเขาถึงเลือกเป็น10อ่ะแล้วข้อที่1อ่ะเขาจัดการให้แล้วนะคะขั้นที่1เนี่ยเขาจัดการให้แล้วว่าให้เอา10ลบ8เท่ากับ2แต่คุณครูอยากจะถามนักเรียนนะคะว่าทำไมตัวที่คุณครูวงสีฟ้าทำไม40เขาถึงแยกมาเป็น10คะ เพราะว่าตามหลักจำได้ไหมตามหลักนะคะก็คือว่า8ดีดไปหา0ไม่ได้ใช่ไหมคะ หรืออีกหมายถึงก็คืออีกความหมายหนึ่งก็คือ0นะลบ8ไม่ได้0ต้องไปยืม4ค่ะ0ต้องมายืม4นะคะ ซึ่ง4อยู่หลัก10ฉะนั้นแต่ละเลขของ4ก็คือมีค่าเป็น10 10 10 10นะคะ1 10 2 10 3 10 4 10ให้มา1ให้0มา1ก็คือให้มา10นะคะ ให้มา1ก็คือให้มา10แล้วตัวเลขเดิมของตัวเองเป็นเลข0ไงเลข0คือมีไหมล่ะ ไม่มีไปขอเขามา10ตัวเองก็เลยกลายเป็น10เฉยๆนะคะแล้วก็เป็น10ลบ8เท่ากับ2นะคะต่อมา30ก็คือฝั่งสีเหลืองใช่ไหมคะ ขั้นที่2นะคะขั้นที่2ก็จะเป็น30บวก2 2ก็เอามาจากขั้นตอนที่1ก็เป็น32นะคะ ดังนั้น40ลบ8เท่ากับเท่าไหร่คะ32เอา32มาใส่ ข้อนี้นะคะ70ลบ6นะคะเอามาทำทีละขั้นตอนนะคะจำได้ไหมก็คือว่าเราจะต้องเอา6ดีดไปหา0ซึ่ง6ดีดไปหา0ไม่ได้หมายความว่า0ลบ6ไม่ได้นะคะ0ต้องไปยืม7ซึ่ง7เนี่ย เขาอยู่หลัก10ฉะนั้นแต่ละเลขของเขาก็คือมีค่าเป็น10ให้0มา1ก็คือให้มา1 10ตัวเองมีอยู่0 0กัน10เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น10นะคะก็จะแยกได้มาเป็น10อ่ะ70นะคะ เอาออกไป10เหลือเท่าไหร่60ค่ะทีนี้เราก็จะได้ขั้นที่1นะคะก็คือเอาเลขข้างหลังมาลบกันก็จะเป็น10ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ4ค่ะ ขั้นตอนที่2เหลือเลขอะไรนะคะเหลือ60นะคะเอาไปบวกกับที่ลบข้างบนนะคะบวก4เท่ากับอะไรคะ64นะคะเท่ากับ64ดังนั้น70ลบ6เท่ากับเท่าไหร่คะ อันนี้คุณครูตัดมานี้เลยนะก็คือให้นักเรียนใส่คำตอบมาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ90ลบ7นะคะ90ลบ7เหมือนกันเลย0ลบ7ไม่ได้0ไปยืม9 9อยู่หลัก10แต่ละเลขของเขามีค่าเป็น10มีค่าเป็น10หมายความว่าให้0มา1ก็คือให้มา1 10ค่ะ90เอาออกไป10เหลือเท่าไหร่80ฉะนั้นขั้นที่1ได้อะไรคะ10ลบ7เท่ากับเท่าไหร่3ค่ะ ขั้นที่2ก็เอาเลขที่เหลือก็คือเท่าไหร่คะ80บวกกับ3เท่ากับ83นะคะดังนั้น90ลบ7เท่ากับเท่าไหร่คะ83นักเรียนใส่เองเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจแล้วก็ทำได้ครบทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ